พ่อใหญ่ไพบูลย์ เขาเจ้าคือว่า เจ้าไปเฮ็ดอิหยังมาคือทรงเปลี่ยนไป
อ่ะตอบให้ครับ
ขาเม้าท์ขาเดาต้องหยุดมโนกันแบบด่วนๆเลยทีเดียวจ้า เพราะล่าสุดครูไพบูลย์เขาออกมาเฉลยแล้ว ถึงสาเหตุที่หน้าเปลี่ยนไป ดูดีขึ้นหล่อเหลา จมูกโด่งขึ้นเป็นกอง เป็นเพราะว่าไปทำศัลยกรรมมา หรือว่าจริงๆ แค่แต่งรูปนิดเดียวก็หล่อขึ้นกันแน่ โดยครูไพบูลย์เปิดใจครั้งแรกผ่านอีจันบันเทิงว่าสาเหตุที่หน้าตาเปลี่ยนไป เพราะตัวเองไปทำศัลยกรรมมาจ้า ไม่ได้ใช้แอปอย่างที่หลายคนเดากัน ซึ่งครูไพบูลย์ได้ไปทำศัลยกรรมตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา หรือเมื่อ 14 วันก่อนแล้วนี่เอง ทั้งที่ตอนแรกยอมรับว่าไม่ได้อยากทำศัลยกรรมอะไรเลย เพราะเป็นคนกลัวเข็มมาก กลัวการฉีดยาและกลัวการผ่าตัดทุกอย่างมาก ขนาดหกล้มยังต้องรักษาแผลอย่างดีเลยแต่เนื่องด้วยโง่เฮงความเชื่อและครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่าน บอกว่าลองเสริมจมูกดู บางทีอาจจะช่วยทำให้เสริมดวงและเสริมโง่เฮงขึ้น แถมเสริมจมูกยังช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเองขึ้นอีก จึงตัดสินใจขึ้นเขียงทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตด้วยการเสริมจมูกนั่นเองค่ะแถมครูไพบูลย์ยังดักคอขาเมาที่อาจจะคิดไปไกลอีกว่าหน้าใหม่นี้เสริมแค่จมูกอย่างเดียวนะจ๊ะ แต่ส่วนอื่นไม่ได้ทำเลยเหมือนเดิมพ่อแม่ให้มา เพราะแค่การเสริมจมูกอย่างเดียวก็ต้องใช้เวลารักษาตัวไปเกือบ 2 อาทิตย์ แถมทุกวันนี้ตายังช้ำจากการได้รับการกระทบกระเทือนจากการเสริมจมูกอยู่เลย ส่วนสาเหตุที่ไม่ได้ออกมาบอกตรงๆว่าไปศัลยกรรมมา เนื่องจากจมูกยังไม่เข้าที่และยังบวมอยู่ จึงตัดสินใจว่าเดี๋ยวรอให้จมูกยุบลงหน่อยดีกว่า แล้วค่อยบอกแฟนคลับทุกคนว่าไปทำจมูกมา ซึ่งหลังจากที่ทำจมูกมายอมรับว่ามีคนชมว่าดูดีและหล่อขึ้นเยอะมาก จึงทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจมากขึ้น พร้อมถ่อมตัวแนวน่ารักขำๆว่า แต่ก็ไม่ได้มั่นใจมากเท่าไหร่ครับสำหรับเรื่องที่ก่อนหน้านี้โดนบูลลี่เรื่องหน้าตาแรงเวอร์ว่า หน้าตาเหมือนลูกชิ้นมีหูบ้างนั้น ด้านครูไพบูลย์ก็เปิดใจอีกว่าสำหรับตัวเองมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่สามารถบูลลี่ได้ โดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ ซึ่งบางคนบูลลี่เพราะความสนุก แต่บางคนก็บูลลี่เพราะความสะใจและไม่ชอบซึ่งตัวเองไม่สามารถจะบังคับคนที่บูลลี่ได้ เพราะขนาดผมยังเลือกเกิดให้หน้าตาแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้เลย แต่ผมภูมิใจมากที่เกิดมาแล้วครบ 32 ประการ แล้วสิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดนอกจากหน้าตา ก็คือความรักที่คุณแม่มีให้ตัวเอง เพราะมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมสมบูรณ์ที่สุดในเรื่องของความรัก แม้ว่าจะบูลลี่หรือจะโดนใครว่า หรือพูดว่าผมเป็นอะไรก็แล้วแต่เขา เราไม่ได้ว่าอะไรให้เขาบูลลี่กันได้เลย แต่ยอมรับว่าตอนแรกที่โดนว่าเป็นลูกชิ้นมีหู ก็มีตกใจอยู่บ้าง แต่ไม่ถึงกับโกรธหรือเกลียดคนที่บูลลี่ แค่รู้สึกว่าบางทีเราอยู่ในสภาพแบบไหนอารมณ์แบบไหนและจิตใจมันก็จะแตกต่างกันไป เรียกได้ว่าครูไพบูลย์ก็ออกมาตอบชัดเจนถึงสาเหตุที่หน้าเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ว่าตัวเองไปทำศัลยกรรมจมูกมาไม่ได้ใช้แอปแต่งรูปนะ งานนี้ลูกเพจว่าไงบ้าง หน้าใหม่สไตล์โอปป้าของครูไพบูลย์เต็ม10ให้เท่าไหร่กันจ๊ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ